บ้าไปแล้วมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไป
ไหน
โมโหลากาขึ้นไปข้างบนแล้ว
ตาม
เปลี่ยนไป
ตามมันไป
คนมันเปลี่ยนไป
ตามมันไปดูเราเลย ตามมา เดี๋ยวชนเรานะ
มโหลากา
อยู่นี่มันอยู่นี่ตบไปโดนไปเอา
มโหลากามันเปลี่ยนไป
โอลากาไอโอลากา บ้าน ปื้มเลยบ้าน
มันเปลี่ยนไป
มันไป
มโหลากามันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไป
มันมาแล้วนี่มันมา เปรี้ยไปดูเลยดิ ตามโมโหลากา
เปลี่ยนไป มโหลากา
เออมันเลย
มโหลากามันอยู่หน้าบนเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างล่าง ดูเล่น
ฮะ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 
ผมไม่เชื่อหรอก
ฮะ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 
โอ้ยมโหลากา
ฮะฮะฮะ
จะตาย
มันเปลี่ยนไป
มโหลากาเปลี่ยนไป
ก็ไม่เลย
เอ๊ะ
เอ็งอยู่ไหน มันไม่ใช่คนไทยมันแปลภาษา มโหลากาเหรอ
เออมโหลากา
แล้วเจอมโหลากาแล้วไม่ต้องห่วง แกไม่รอดแน่ มโหลากาโดน3 รุม 1มีคนฆ่านาเขต ทุกคนมันเปลี่ยนไป เอาคก โอเคครับ มันเปลี่ยนไปครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้นะครับ น่าจะเห็นนะ สองหัว
เออมันละ
ใช่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับตาต้น มันเปลี่ยนไป
มโหลากาไป
เฮ้ยทุกคนเราเจอมโหลากา ตาต้นโยนมา เออ โอ้โห มันเปลี่ยนไป เป่ง เอาขโมย อะไร
เหี้ย หยิบไปหมดอ่ะ
ครับผม มันทำได้ไงอ่ะ มันเปลี่ยนไปอ่ะ มโหลากามโหลากากลายเป็นสไปเดอร์ มโหลากากลายเป็นสไปเดอร์แมน มันเปลี่ยนไปอ่ะมโหลากามันต้องสู้ไม่ใช่เลย มันกลายเป็นสไปเดอร์แมน มันเปลี่ยนไป ทุกคนมันเปลี่ยนไปครับพี่น้อง มโหลากามันขึ้นไปด้านบนมันแปลงหน้าเป็นสไปเดอร์แมน
มันไม่ลงไปแล้วหรอก
ใช่ ได้อนิเมะยัง
ยัง
ทุกคนข้างหลังคุณอะ ตาตุน
โอ้
โหลากา
ปึ้มโดนละ
มันเปลี่ยนไป มโหฬารกาเล่นตูดกูแล้ว แอม เออ มันเปลี่ยนไปทุกคน เออแต่แก
เอาโหรากาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้ามโหฬากาจะฆ่า
ไอหมอนี่เป็นใครเนี่ยครับทุกคน ตาต้น
อ๋อ
มันเปลี่ยนไป
เราไปตามมโหฬากาอยู่
เอาเลย
ลองฆ่ามัน
<laughs>
เอามันเอามัน
ฆ่ามันสุดชีวิต
อ้าว
แล้วมาเสือกแล้ว
เอามันดิ
เออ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 เอ
ไปจะตาย เอามันจะโดนมโหฬากาตายตายแล้วมันตายแล้ว
อ เราตายเรียบร้อยไม่ต้องห่วง
มันแยกชิ้นส่วนแล้วด้วย
<laughs>
ได้สามอัน อะไรสาม
โห อย่างเฟี้ยวอะครับ
บีมเราแปลงไปแล้ว กดทีใช่ไหม
ใช่
ที่เหมือนเราปีนได้อ่ะเอ้ยเราปีนได้แล้ว
ไปทำมีท่าไหนบินได้ ทุกคน
เราไปกดที่บอกแล้ว
ตาต้องมาเจอมโหฬากาอีกแล้ว มโหฬากามัน
อ้าไฟจะตาย
อะไรของมันเนี่ยมโหฬากา ตาต้นเนี่ยมากางอาณาเขตพร้อมกันไหม
เราตายแล้วเนี่ย
ได้อนิเมตยังอะ
อย่าง
โอเคถ้าได้แล้วบอกเรา
เราสามารถปั๊มนะ
มันเปลี่ยนไป
เราสามารถ เราสามารถปั๊มอันนี้ราชาแห่ง
ปั๊มเลยปั๊มเลย
สามได้ เราจะไปปั๊มหมดไปอ่ะ
มโหฬากาแกไม่รอดแน่
บีม เร็วขอปั๊มหน่อยขอปั๊ม
เองไม่เห็นเหรอ เราสู้กับมโหฬากาอยู่เนี่ย
เอาเห็นแล้ว
โอ้โห skill ว่าว
ช่วยละ
ชีวิตมันสั้นน่าเศร้าจริงๆครับทุกคน มโหฬากาทั้งเปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนไปเป็นสไปเดอร์แมวนะครับทุกคน
โมลากา อ้าโมลากา
ผมดูดไมคิโตะมาทุกคน เอาแล้ว มันแค้นผมแล้ว ว้าย
โอ้โมลากาโมลากา
มโหฬากา มันจะเป็นสไปเดอร์แมนเห็นไหมครับทุกคนมาดูกัน
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยมันถืออะไรมาฟ้าแล้วเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว ตายสักทีดิวะ
เอาหมดละตอนนี้ตีให้หมดตีให้หมด
มันไม่ยอมตาย
อ้าเจ็บหนักอาการนะ
ทุกคนกานาเขตครับทุกคน ไอ้บ้านี่
ไปตายแน่
ตาต้น
ไปตายแน่
ไม่ เรามาช่วยแล้ว
ไปตายแน่แน่ พลังอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่เราบอกอะมันโกงมากๆ เฮ้ย ข้างหลังตาต้น ข้างหลัง <laughs> มันเปลี่ยนไป
ไม่ใช่
เฮ้ย เราว่าเราเจอคนบ้าแล้วครับทุกคน
ไม่ใช่
มันบ้าจริงๆนะครับทุกคนดูมันสิ <laughs> มันเบียว
มันไถเราไป
มันเบียวนะครับ มันเบียว เอาเลยครับ รู้มันเลยครับตาต้น อ้าว
อ่า
มันหายว่าไปกับตา เอาปั๊ม ultimate ตีเรา
ทำคอยทำไม
ตีเรา ตีเรา จะไปไหนมาปั๊ม ultimate ก่อนเร็ว
เอามันน่าจะพอ
อ้ายมันเปลี่ยนไปอ่ะ ตาต้น
เอาเก็บ
ทำไมชีวิตนี้มันน่าเศร้าจังเลยวะ มโหฬากามเปลี่ยนจาก หนูคู่ต่อสู้เป็นสไปเดอร์แมน มันเปลี่ยนไป
ได้แล้วได้แล้ว
มันเปลี่ยนไปจริงๆ เฮ้ย ไอ้กูหัวเกิด ใช้เลย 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 ใช้เลย
ได้ใช่เลย
ใช้เลย ใช้เลย เมื่อกี้
ใช้แต่มโหฬารดีกว่า
ใช้เลย ใช้เลย มันยังใช้เสร็จมันเหรอ ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย มโหรากาเป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้วอ่ะ มาเรามา
เอาเถอะ
มา
ไอ้พวกยาว
ตรงนี้มาตรงนี้หนึ่งสองสาม โอ้สามคน
ใครชนะวะ
สามคนทุกคนมาบ้าไปแล้วสามคน
เราไม่โอเค เราโอเค
ทุกคนครับผมกำลังต่อสู้แก่มามัน ตอนนี้นะครับ เราต้องเอาตัวรอดคนตายตาย ผมกลายเป็นโกตามหาโจนะครับตอนนี้ มันเปลี่ยนไป
ตาย มาแล้ว
เฮ้ย ทุกคน ตอนต้นเราคิดว่าเป็นการเซอร์แอนติเมตที่ค่อนข้างจะเฮี้ยนนิดนึง
ใช่ได้มาก่อน
เปง มันเฮี้ยนทุกครั้งเดี๋ยวมันการนาเขตสามรอบ เอ้ยมโหรากา มันเป็นวาสนาใครหนอ ที่ทำให้พวกเรามาได้เจอ ที่ทำให้พวกเราเจอ ที่ทำให้พวกเราได้เจอกันอีกรอบอะ มันเป็นวาสนาของใครวะ มันเปลี่ยนไปอะมโหรากา
นี่เดี๋ยวเราไปนอนละค่อยแรก
โอเค มันเปลี่ยนไป